สวัสดีเพื่อนๆชาว Ark Survival Evolved on Mobile กันด้วยนะครับ พบกับผมนายชาบูครับ อี พี นี้ผมก็อยู่ที่นี่บ้านของผมนะอ่า แล้วก็นี่เลยนะครับ เจ้าเครื่องนี้เลยนะครับ เพิ่งไปได้มานะ ก็ลงสองรอบนะครับ รอบแรกนี้ก็ได้เครื่อง Tek Kibble มาเลยนะครับ รอบที่สองผมก็ได้เครื่องปั่นไฟ Tek เนาะ โอเค อี พี นี้ เมื่อผมได้นี่นะครับ Tek Kibble Process มาแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องที่ผมอยากได้มานานมากเลยนะครับ มันสามารถแปลงชิป ให้เป็น kibble ได้นะครับ นั่นก็คือเอา kibble ต่างๆเอามาใส่เนาะ แล้วก็ เราอยากได้ kibble ไดโนเสาร์ตัวไหนนะครับ เราก็เอาชิปของเขา มาใส่ลงไปเนาะ แล้วก็แลกเป็น kibble นะครับ แล้ว อีกอย่างข้อดีของเขาก็คือเขาจะสุ่ม drop ชิปกลับมาคืนด้วยนะครับ แต่ชิปที่ สุ่ม drop มานั้นจะเป็นชิปของไดโนเสาร์ เรืองแสงนั่นเอง ฮ่า ตอนนี้ผมก็อยากได้ Griffin แสงมากเลยนะครับ นี่ ผมก็ได้ไปฆ่า Griffin มาทั้งหมดน่าจะอยู่ที่สามสิบสองตัวนะฮะ ได้มาสามสิบสองชิปเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น kibble นะครับ ไม่รู้จะพอไหมนะ แต่ผมว่าน่าจะพอนะ เพราะว่านี่ฮะ kibble ของ ควีเอส นะครับ มันจะใช้ สองอันต่อหนึ่งชิปเนาะ ซึ่งผมมีสามสิบสองชิป สามสิบสามชิปก็ ตกไป ก็น่าจะเหลือประมาณสามชิปเนาะ สามชิปก็น่าจะใช้ kibble ธรรมดา เนี่ย ก็คือมี หกสิบก็ใช้ได้ สามสิบชิปนะครับ หกสิบอัน เพราะว่าหนึ่งชิปต่อสองอันเนาะ ของ kibble ของ ควีเอส นะครับ มา ก็ตอนนี้ผมอยากได้ kibble แสงมากเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านของผมเนี่ยฮะ มองไปด้านนอกนะ จะเห็นเป็น Griffin ธรรมดานะครับ ซึ่ง ผมก็ถ้าผมได้ Griffin แสงมาเนาะ ผมก็จะปล่อยไปสักสองตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไดโนเสาร์บ้านผมจะเต็มสี่สิบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมก็ได้ไป save มาแล้วเนาะ ก็คือเล่นออฟไลน์จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถไป save มาได้นะครับ ว่าถ้าเรากดครั้งแรกแล้ว ไม่ได้อย่างเงี้ย เนาะ โอเค สิ่งที่จะมี ต่อไปนั่นก็คือ element นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมต้องใส่ element ไปก่อนเนาะ คือถ้ากดแรก รอบแรกแล้วยังไม่ได้กริฟฟินแสงนะครับ ผมก็จะรีเซฟกลับมาใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ แตะที่ชิปนะครับ แล้วกด process นะ อ้าว หนึ่ง ไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พยายามกดไปช้าๆนะ ไม่ต้องรีบอะ มาหน่อย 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 สามสิบสามชิปนะครับ คอยดูว่าจะได้สักตัวไหมนะ หรือว่าจะได้รี เซฟขึ้นมากดใหม่นะ เขาจะสุ่ม drop นะครับ สุ่ม drop ชิปกลับมาให้คืนเนาะ โอ้โห ไม่มาเลย ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห มา น่าจะเป็นชิปนี้นะ น่าจะเลเวลสองร้อยห้าสิบเลยนะ โอ้โห สองร้อยยี่สิบสี่ ember นะ โอเคครับ นี่ครับ ชิปนี้นะครับ เนี่ย มาเลย ฮ่า สองร้อยยี่สิบสี่ ember นะครับ ในการชุบ โอ้ แม่เจ้า โอ้โห เลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ กิฟคลิป เราได้ชิป กริฟฟินแสงมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดแลกที่เหลือ กดแลกมาเนี่ย กดแลกไปเลยนะ เพราะว่าชิปแต่ละชิปเนี่ยจะมี ระยะเวลาในการ ใช้ได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอเก็บ ของก่อนนะ นี่นะครับชิปนี่ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห ในสัก เอาของเต็มกำ เดี๋ยว มันเต็มกับอะไรเนี่ย เอา element เอาไปเก็บ โอ้โห เต็มกับคิบเบิล น่าจะคิบเบิลตัวนี้นะ โอเค ใช่จริงๆอะ คิบเบิลของ คิว เอส เนาะ โอ้โห เป็นไงครับ มา ได้กับเขาสักทีนะครับ ผมไปไล่ฆ่า Griffin แล้วก็เก็บชิปมานี่ โอ้โห ใช้เวลานานมากนะ ผมบินวนเขา Griffin นี่ประมาณ น่าจะสิบรอบได้มา โอ้โห kibble มา โอ้ยังเต็มอีก ไม่เป็นไร มีสูตรครับ มีสูตร <laughs> มีสูตรในการทิ้งของนะ มา นี่ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะฮะ <laughs> ใช้สูตร ใช้สูตร โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย เอ้า ทำไมมันไม่ไปเนี่ย โอ้โห ถึงไหม โอเค น่าจะได้แล้วครับ นี่ เอา kibble ไปใส่ ตอนผมดูครั้งที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะใช้สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งชิป หรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งชิปเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ มันนานมาแล้วนะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ <laughs> มา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแล้วก็ไปเจอกันที่เสาเลยนะครับ เพื่อจะชุบชีวิตเนาะ โอเคครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาถึงที่เสาแล้วเนาะ นี่เสาที่ผมจะชุบชีวิต นั่นก็คือเสาในเมืองหิมะนะครับ อ่า จะมีหินเยอะเลยเนาะ แล้วก็ผมก็ได้จะเอา Griffin ของผมนะครับ มาเป็นตัวแท้งกันนะ ไม่รู้มันจะตีหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ก็ผมลืมบอกไปนะครับ เมื่อกี้พูดผิดเนาะ ไอ้ที่ kibble ที่ว่าหนักแล้วก็ที่ว่า สามสิบสามอันนะครับ ก็คือจะเป็น kibble Griffin นะครับ ซึ่งผมก็ลืมไปเนาะ ส่วน kibble ของ ควีเอส นะครับ จะใช้ สอง อันต่อ หนึ่ง ชิป Griffin นะครับ ในการแปลงเนาะ ก็ผมก็ได้ซื้อมาเยอะเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็น kibble Griffin นะครับ ที่มีน้ำหนักเยอะๆเนาะ ที่ผมเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับ ผมมัวแต่ดีใจนะฮะ ก็เลยลืมนะ มาแล้วครับ นี่ ชิป Griffin นะครับ น่าจะเป็น Griffin แสงเนาะ เลเวล สองร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ สองร้อยยี่สิบสี่ amber ในการชุบชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมธนูก่อนเนาะ พอไหมเนี่ย เจ็ดสิบ ลูก <laughs> เตรียมธนูเรียบร้อย ผมก็ได้เตรียมยาคูณสิบกับ kibble Griffin มาเลยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาชุบชีวิตกันเลยนะครับ ก่อนจะชุบชีวิตเดี๋ยวผมขออนุญาต save ก่อนเนาะ เผื่อมีอุบัติเหตุข้อผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ มา โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมพร้อมแล้วเนาะ ในการจับ Griffin แสงนะครับ มา ชุบชีวิตกันเลยปึ๊บมาโอ้โหวิ่งหนีไม่ได้อีกตัวหนัก มาแล้วนะครับโอ้โหว้าวเจ็บว้ามะพร้าวแก้วครับ นี่ฮะ ก็ให้มันตี Griffin ของเราไปนะ <laughs> ผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองก่อนนะ จากนั้นเราก็ โอ้ตียิงยากนะเนี่ย อยู่เฉยๆสิ เออมา หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า เอาหนีเหรอ โอ้ไม่หนีเอาหนี หนีหรือเปล่าวะนะเอาหนีแล้วขี่ Griffin ตามกันนะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอาหาย หายไปสลบไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> กำเวร โอ้โหหาไม่เจออยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> มันสลบยังเนี่ย สลบไปแล้วนะครับโอเค <laughs> แล้วมาติดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห นี่นะครับสลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มา เลือดอยู่เธอเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหแล้วท่าสลบแล้วโอ้โหเท่เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ เป็นยาคูณสิบนะฮะ แล้วก็คิบเบิล Griffin นะใส่ลงไปเลยไม่รู้ว่ากี่อันจะติดนะ โอ้โหลืม ว่าแล้วผมลืมอะไรนะ ลืมพิษแมงกะพรุนนะโอ้มีตัวมีไหมเนี่ย Griffin ฮัลโหล โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีบกลับไปเอาพิษแมงกะพรุนก่อนเนาะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ไปเอาพิษแมงกะพรุนมาแล้วเนาะ ก็ได้ใส่แล้วก็ให้กินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแทสก่อนนะ ทอสทอสนะ ไม่ใช่เทสทอสนะ นี่ มา อะไรเนี่ย มันยังไม่หยุดชักอีกเหรอ <laughs> โอ้โห เป็นตัวเมียด้วยนะครับ โอ้โห เป็นลานาน่า ลานานา <laughs> ชื่อเขาลานานานะ จะเป็น เอ็น เอ นะครับ เอ เอ็น เอ เนาะ นามสกุลเนาะ โอ้ ใช้เวลานานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเขาใกล้จะกิน kibble ก่อนนะครับ ว่าค่า taming จะขึ้นเท่าไหร่เนาะ ยาใช้ยาคูณสิบกับ kibble Griffin เนาะ เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ตอนนี้ติดเลยนะครับ โอ้โห ครั้งเดียวติดเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไปธุระมาสักครู่นะ ไม่คิดว่าครั้งเดียวจะติดนะครับ เนาะ โอ้โห ต้องขออภัยจริงๆครับ ต้องขออภัย อ๋อ โอ้โห ไม่คิดว่าครั้งเดียวจะติดนะครับ เลยไม่ได้อยู่ดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับ โอ้โห นี่เป็นไงฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นกริฟฟินแสงเนาะ โอ้โห อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่ <laughs> สีสวยสดใส วู้ฮู้ ได้สักทีนะครับ โอ้ ไม่คิดว่าครั้งเดียวจะติดเลยนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆกันนะครับ ของ Griffin เนาะ stat คร่าวๆของเขากันนะครับโอเคครับ ก็ stat คร่าวๆของเขานะครับ เลเวลบวกขึ้นมาเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็เลือดอยู่ที่ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ stamina อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เนาะ ออกซิเจนอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ค่าหิวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด นะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เนาะ damage อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เนาะ โอ้โห ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ พอดีผมไปทำธุระมาแป๊บเดียวเองครับ ไม่คิดว่าครั้งเดียวจะติดเนาะกับเลเวล Griffin เลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเพราะผมใช้ยาคูณสิบแล้วก็ kibble ของ Griffin เนาะ ถ้าเป็น kibble ของอัลโลก็คงไม่ติดครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะในการ จับกริฟฟินแสงนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่ารอมานานเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่รอเนาะก็ไปลง dungeon กันได้นะครับ เพื่อจะได้ไปหาไอ้ เครื่อง เทคคิบเบิลโพเซสเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องวิถีคนบ้าน N.Chra BU ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ